ลูก หืม หนูเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับลูกไปเข้าบ้านเราไหม ฮะเหมียว เออ ทำไมมานี่ล่ะ หนูเป็นลูกแม่นะนี่ จ้าเอ๋เมียวเมียว เมียวมานี่มาหามามีมา ฮะทำไรไม่เอา ใครวะ โอ้โอ้โอ้ ใช่ลูกแม่ไหม เมียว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  ลุกขึ้นเร็ว มามามา มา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 หาแม่มา เมียวใช่เมียวแม่ไหม มานี่มา ไปไหนอะลูก ฮะไปไหนครับลูก พี่เหมียว อุ้ย อุ้ยอันนี้คอแดงนี่วะไอ้คอเว้ย จ้าเอ๋ อุ้ยหนูจะเอาไอ้นั่นไหมลูกแม่นี่วะ เหมียว อุ้ยเมียวไม่ได้เอาข้าวมาเหมียว เหมียวเหมียวเหมียวมาอันนี้มาอันนี้ลูกมา เร็วหามา หามามีมา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาข้าวมา โอ้ยแม่เห็นหนูแล้วลูกแม่ดีใจที่สุดเลยปะ มานี่มา เหมียวไปไหนมาลูก เหมียวมานี่มา เหมียว เอาข้าวไหมแม่จะไปเอาข้าวมาให้ ฮะ เอาข้าวไหม แม่ไปเอาข้าวมาให้ไปเอาข้าวไหม ไปบ้านเราเร็ว ไปบ้านเราเร็ว แม่จะเอาข้าวมาให้ไปไหม มานี่มา มานี่มา มาหาแม่มาเร็ว มาเร็ว ไปหาแม่ไหม จะกลับไปเอาข้าวมายังไงเมื่อกี้เดินตามทางน่ะเอาเอามาให้ตัวหนึ่งแล้วทีนี้ มันก็หมดแล้วอ่ะทำไงดีวะ ถ้ากลับไปเนี่ยเขาจะต้องหนีแน่ๆเลยเนี่ย ไปไหนล่ะ ไปหลบก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่จะมาเรียกอีกทีหนึ่ง โอ้นี่นี่เห็นบอกเขาหินก้อนบักใหญ่มาลงนี่เขาย่านดินมันมาสุด เขากลัวดินมันสุดไอ้แผ่นดินเขาแต่ว่า มันก็ดีแล้วแหละโอ้โห เห็ดอันนี้คือหลายเถอะละพุ่นน่ะ เห็ดไอ้คอนสนป้าเต็มเต็มเต็มเลยพุ่นละเต็มพื้นดินเลยเห็ดคอนสน ฉันพอเห็นตอนมันอันนั้น ฉันจะไปถิ่มเสียทีซะนะ อันนี้ทางสาธารณะด้วยนี่ เหมียวลูกมามานี่มา เดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้เด้อ มานี่มาเหมียวมา เหมียวเหมียว โอ้ยสงสารลูกว่ะ อันนี้ แม่ก็เห็นหนูทุกวันนะนี่เหมียวเนี่ย เห็นแล้ว ลูกแม่เนี่ย โอ้ยดูจากความลึกพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ตอนแรกเนี่ยฉันจะเดินจากเสาตรงนู้นขอนนู่นน่ะ มันโนนเนาะแล้วก็ทีนี้ลุบลงมาแล้วก็ขึ้นมานอนมองนี่ ย่างมาจากนี่มานี่ดากเงื่องพุ่นละพี่น้องข่อยก็เลยเลือกเดินแล้วก็เลยเลือกเดินมาจากโนนลงไปล่าง ปกติจะอ้อมมาจากตรงนู้นแต่ทีนี้อ้อมมาทางนี้เห็นแมว ก็เลยตามแมวมา เห็นลูกฉัน ลูกฉันหิวข้าวบ่ลูกฉันเนี่ย บ่ได้เอานั่นมาให้ลูกเลย เอาข้าวมาแล้วแล้วทีนี้มันก็มาเจออีกอีพวกอยู่ ตามทาง ไอ้แมวจรน่ะและทีนี้ก็มาเจอใหม่อีกอ่ะอีกตัวหนึ่ง ข้าวก็หมดพอดีปกติเอามาติดตัววันละกล่องเอามา วันละไอ้กระป๋อง ก็เผื่อเจอลูกเจอเต้าว่าสั่นก็เอาให้เขา แล้วทีนี้นึกว่าจะไม่เจออีก ก็มาเจอเขาตัว เอาเลาะนี่เอาเกิดไป เอาเกิดไปนั่น เหมียวเดินตามแม่มาได้เหมียวเอ้ย มาเดินตามบ้านเรานี่ลูกมาตีต้นสัตว์ถือสู้ลูกกูบ่มีหมูติ เป็นแมวผูเขาก็ได้ตาม ภาษาเขาก็เลี้ยงไว้เบิด มาเป็นแมวเอง <sighs> นี่หมองสิเก็บเลย ต้องได้กลับเป็นกังวลใจเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านข่อย เนี่ย มาเลาะเลาะเดี๋ยวฉันก็ได้กลับไปเอาข้าวมาให้แมวฉันนะฉันกังวลใจได้ถ้าเห็นแบบนี้แล้ว บ่แล้วต้องแล่นกลับไปเอามาให้เขาอีก แบกดากเงื่องไปอีกแล้วคอยเอ้ย สงสารแมว ต้องกลับไปเอามาให้เขาอีกสิ เอาเอาต้นไม้หาก็แต่ <coughs> เอา หนึ่งสองสามเออ โอ้ย ต้นไม้ตายแล้วสิอยู่กับบ่ไหว สุเทียต้นใดมันสิเนิ่นๆเขาตีนถีบมันลงหลุดตัว ก็จะตีนถีบมันเลย ได้ตีนถังมัน <laughs> อันนี้ก็เห็ดขอนสนตัว มันเน่าแล้ว ก็ย่างมาหาเลาะเบิ่ง บ่ได้มาสองมื้อพี่น้องเสาร์อาทิตย์น่ะ ทำงานช่วยพ่อใหญ่ก็เลยไม่ได้เลาะ ก็เลยถือโอกาสมาเลาะทีเนี้ย เออ มานี่มาเหมียวมาเดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้นะ ฮะ เหมียว เดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้นะ เนี่ยมาบ้านเราเลยลูกหนูมาได้ หนูมาตรงนี้มาได้เลย มันจะปลอดภัยถ้าไปที่อื่นไม่ปลอดภัยนะเขาจะไล่นะ เนี่ย เออโอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะเฮ็ดอีหยังพุ่นน่ะขาวเต็มขอนอยู่ย่างไปเบิ่งกระดู เฮ็ดอีหยังล่ะ เห็ดอะไรน่ะขาวเต็มขอนอยู่เนี่ย เว้ยแม่หยังล่ะ ว่างหนึ่งหัน นี่มันอีหยัง โอ้โอ้โอ้รอนี่ก็มีตัวนี่ นี่เห็ดขอนสนเต็มโลดนี่ เออดีแล้วล่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโว้มันเฒ่าเบิดล่ะแต่ว่ามันดีแล้วล่ะที่มันออกหั้นนะพี่น้อง ให้คอยได้ฮู้ว่างวดรุ่นคอยสิได้มาเอาคอยก็คิดแต่ว่ามันสิบ่มีฮอดพี่ดอกคอยคิดว่า อืม มันบ่มีดอกว่าซั่นก็สิบ่มาหั้นนะเอาแต่อยู่หลังบ้านพุ่น อืมโอ้ พี่ดิเห็นบ่ มันเกิดอยู่นี่เห็นบ่อยู่ใต้เงาอัน มันมันคือมักอยู่น้ำต้นไม้นอหลายหลายอันว่าหันคอยไปพ้อเห็ดอันนี้มาตี้ล่ะ ฉันไปพ้อเห็ดอันนี้ เห็นบ่